ครับ
สวัสดีครับผมจะมากินทุเรียนครั้งแรกครับ
พูดดัง
สวัสดีครับผมจะกินทุเรียนครั้งแรกครับนี่แม่ลังบอกให้ครับ
ๆน้องเดียมากินทุเรียนครั้งแรกในชีวิต
เดียมากินครั้งแรกทุเรียนในชีวิตครั้งแรกในชีวิต อุ้ยเนื้อมันต้องเหมือนทุเรียนนะครับ แต่คนบางคนต้นน่าจะไม่ชอบทุเรียนนะครับแต่ผมชอบ
อ่ะหันกล้องไป
อุ้ย
อ่ะรีวิวการกินทุเรียนครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไง
มันต้องกินมันจะเล่นนะครับแต่ผมจะกินให้ดู ลองแป๊บ
อ๋อหันมองกล้องสิ หันมองกล้อง
ปั๊บ แล้วครับผมมาเอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมไม่ชอบ เดี๋ยวมา ผมยังไม่กินผมต้องไปจริง อร่อยมากอันยำยำยำอร่อยมาก
กินไม่ต้องเป่าทุเรียนที่ไหนเป่าละเอ้า อ่ะ
อันนี้ครับผมจะเอามาถู
อ่ะกินดีๆเร็วๆเร็วเขารอชมอยู่กิน นั่งมาตรงหน้ากล้องนั่งดีๆนั่งหันตมาดีๆ รสชาติเป็นไง
เนื้อมันมีความ นุ่มแล้ว
แล้วอะไรอธิบายสิ
มีความหวานเหมือนทุเรียนแต่หวานไม่มาก
อ่ะกินอีก
อุ้ยแมวมา
อันเนี้ย
อันนี้ไม่กล้าต้องกินทั้งลูกใช่ไหม
อืม
ผมแต่ไม่กล้ากินทั้งลูกเลย มันเหม็นอะ ไอ้กินครั้งแรกมันเหม็นอะเดี๋ยวลูกเล็กๆนี่แหละ
อ่ะนั่งเรียบร้อย
นี่ครับ ผมจะกินแล้วนะครับ ก็กินเหมือน ก็อร่อยเหมือนเมื่อกี้ครับ อ่ะ ส่วนนี้มาแข่งนะครับกินกันนะครับ
แกนไงกินที่นิ่มๆตี
ทำไมไม่อร่อยอ่ะแม่
บอกคุณผู้ชมดิ
อร่อยมากเลยครับคนนี้ครับเราไปลองกิน จบแล้วครับ
เอาย่าถ่ายไปเรื่อยๆกินให้จนให้หมดกินจนให้อิ่ม
จริงดินี่ครับผมมีลูกเล็กลูกเล็กนะครับ กินไส้ ตรง วันนี้ผมไม่ชอบนะครับผมจะให้แม่ออก
หาทุเรียนมากี่วันกว่าจะได้
1 วัน แม่ดู แม่